ใครคือผู้ท้าชิงคนต่อไปของเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนมวยวันแชมเปี้ยนชิพเลยคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับ แชมป์โลกคนปัจจุบันคือเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสนะครับ ซึ่งเขาเองก็โอ้โหชนะฮิโรกิมาได้แบบใช้คำว่าขาดลอยแล้วครับ ในไฟต์ล่าสุดวางเกมวางแผนดักตีเข่าเขย่าแทงมานะครับ เอาจริงมันกอดคอล็อกคอตีเข่าไม่ได้นะ แต่ว่าทักษะการตีเข่าของเพชรทนงก็คือใช้การโยนเข่าครับ โยนเข่าเข้าไปโยนเข่าเข้าไปนะครับ ก็ฮิโรกิเนี่ยใช้คำว่าไปไม่เป็นเลยแหละครับอย่างที่บอกครับคลิปนี้ ห้า อันดับ ranking ครับ ใครคือคู่ต่อสู้คนต่อไปของทางเพชรทนงครับ ใครจะเข้าไปชิงกับเพชรทนงก็เดี๋ยวไล่กันดู จริงๆมันมีสายเนี่ยมันน่าสนใจมาก มีนักชกไทยอยู่ สาม คนนะครับ มีเพชรทนง มีเฟอร์รารี่ มีน้องโอนะครับ แต่ละคนอยู่อันดับไหนบ้างนะครับ ก็ลองลองเดาไว้ก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครอยู่อันดับไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมเปิดที่อันดับ ห้า ก่อนนะครับ อันดับที่ ห้า เฟอร์รารี่แฟร์เทคครับเฟอร์รารี่เข้ามาที่น้ำหนัก หกสิบแปดจุดห้า กิโลนะครับ ถือว่าน้ำหนักดีเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับในวันแชมเปี้ยนชิพ เฟอร์รารี่ชนะหานซื่อหาวนักชกชาวจีนไปนะครับ ในศึกที่เพชรมรกตดวลกับตะวันฉายครับหรือว่าศึกวันหนึ่งหกหนึ่งนั่นเอง เส้นทางไฟต์ต่อไปของเขาเดี๋ยวก็รอนะครับว่าจะเจอใครบ้างแล้วก็จะไต่อันดับขึ้นไปครับ ก็น่าจะได้เจอกันแทบทุกตัวแล้วครับในกลุ่มนี้นะครับ อันดับที่สี่ ฟิลิเป้โลโบฟิลิเป้โลโบนักชกชาวบราซิเลียนะครับ ปัจจุบันก็ซ้อมที่ประเทศไทยนะครับ ที่ Khaomuay เรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตนะครับ สถิติในวันแชมเปี้ยนชิพของฟิลิเป้นะครับ ก็มีชนะคะแนนยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วก็มีชนะคะแนนรถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าปีล่าสุดนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง เขาแพ้น็อกให้กับน้องโอไก่ย่างห้าดาวครับ อันดับที่สาม น้องโอไก่ย่างห้าดาวน้องโอนี่เข้ามาที่น้ำหนัก หกสิบห้าจุดห้า กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เริ่มต้นเลยของเวทพิกัดนี้ ไฟต์ล่าสุดน้องโอเตะเรียมนะครับ ชนะ ที เค โอ ไป แล้วก็ย้อนกลับไปอีก น้องโอนะครับ ชนะน็อกฟิลิเป้โลโบไปครับ ในศึกวันเอ็ก แล้วก็มีชนะน็อกรถเหล็ก ชนะฟาบิโอปินก้า ชนะเมดีซาตู ชนะหานซื่อฮาวนะครับ ก็ใช้คำว่าเป็นราชันฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับการปิดเกมของเขานี่อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าสถิติโหดจริงนะครับ สำหรับเจ้าของฉายาราชาผู้ฆ่าไม่ตายนั่นเองครับ แล้วก็มาถึง ranking อันดับสองครับ อาวดี รามาซานอฟ ครับ นักชกจากรัสเซียครับ เขาซ้อมที่ Khaomuay เวนัมเทรนนิ่งแคมป์ไทยแลนด์นะครับ คือซ้อมที่ประเทศไทยนะครับ ผมเองก็เห็นเขาบ่อยนะ ในราชดำเนินเขาก็มาดูมวยบ่อยนะครับ ราวดีนะครับ ก็น้ำหนักประมาณสัก หกสิบห้า ครับ ที่เขาเข้ามานะครับ เดบิวต์มาด้วยน้ำหนัก หกสิบห้าจุดห้า กิโลนะครับ สถิติการชกของเขานะครับ ไฟต์ล่าสุดนี่มีชนะคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ ชนะกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ แล้วก็ย้อนกลับไปอีกครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาชนะน็อกพงศิริ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับแล้วก็ย้อนกลับไปครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นไฟท์ที่เขาแพ้กับปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ย้อนกลับไปอีกครับสักปี สองพันสิบแปด เลย ไฟท์แรกๆนะครับ ก็มีชนะคะแนนเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปครับ เขาชนะแอนดรูว์มิลเลอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มไม่ได้แย่มากนะครับ อัตราการเปิดเกมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถิติ รวมๆนะครับเขาก็แข่งไปทั้งหมด เก้า ครั้งชนะ หก นะครับ แล้วก็มาถึง ranking อันดับหนึ่งครับชายคนนั้นคือฮิโรกิอากิโมโตะนะครับฮิโรกินี่เข้ามาที่น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลดีๆเลยนะครับสถิติของเขานะครับก็นี่แหละครับแพ้เพชรธนงครับในศึกวันหนึ่งหกสามครับเป็นคู่เอกของรายการวันนั้นเลยย้อนกลับไปอีกครับฮิโรกินะครับชนะนักชกชาวจีนอย่างชิวเจี้ยนเหลียงนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์เลยนะครับชกห้ายกเนี่ยเขาชนะกับปิตันนะครับศึกวันเอกแล้วก็ย้อนกลับไปโอ้โหชนะแบบคือชนะรัวๆก็จริงนะแต่ว่ามา มาแพ้เพชรธนงเนี่ยแหละครับคือชนะติดต่อกันประมาณสักห้าไฟต์ละไฟต์ล่าสุดไปพลาดแพ้เพชรธนงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ก็ถือว่าดีนะแต่ว่าพอไฟต์ที่เจอเพชรธนงมันดูแบบมันดูขาดลอยไปหน่อยนะครับโอเคครับและนี่ก็คือ ห้า อันดับนะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับคืออยู่ใน ranking ส่วนแชมป์ของรุ่นนี้ก็คือเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสนั่นแหละครับเพชรธนงคือแชมป์นะครับใครที่อยากจะตบกับเพชรธนงเดี๋ยวต้องไต่อันดับขึ้นมาหน่อยเพชรธนงนะครับพูดถึงหน่อยแล้วกันเพชรธนงมี ชนะจางเฉินหลงนะครับแล้วก็มีชนะฮิโรกิอากิโมโตะนะครับไฟท์ที่เพชรธนงชนะก็ดูจริงๆกรรมการให้คะแนนออกมาไม่เอกฉันท์นะครับแต่ว่าถ้าตามสายตาแฟนมวยนี่บอกว่าเอกฉันท์นะนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับเพชรธนงมีแพ้กับปิตันนะครับแพ้ไปปี สองพันสิบแปด เลยแต่ว่าจู่ๆก็กลับมาแล้วก็ได้แชมป์ซะงั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเสือซุ่มนะครับในช่วงหนึ่งสำหรับเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสครับข้อมูลตรงนี้จาก ranking นะครับก็จะมีฮิโรกิมีเอเวอร์ดีมีน้องโอแต่ว่าจากการคาดเดาของผมนะครับคนที่จะได้ไปสู้กับเพชรธนงเนี่ยน่าจะเป็นไม่เอเวอร์ดีก็น้องโอเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าคู่นี้ประกบกันมาสู้กันแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเพชรธนงเนี่ยก็เตรียมได้เลยนะครับอาจจะมีไฟให้เขาเรียกว่าไฟให้ออกกำลังกายไฟหนึ่งนะครับแล้วก็ไฟป้องกันไฟหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอติดตามเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับในอันดับ ranking ของ วันแชมเปี้ยนชิพ นะครับก็คอมเมนต์คำบอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับข้อมูลทั้งหมดนี้ก็มาจากเว็บไซต์ของ วันแชมเปี้ยนชิพ นะครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาพอกันไม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุบุทุกคนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ